สวัสดีครับ ห่างหายกันไป 2 สัปดาห์ ในที่สุด iOS 14.5 Beta 2 ก็ถูกปล่อยออกมาให้อัปเดตกันต่อ การอัปเดตครั้งนี้ Apple ยังคงเพิ่มความสามารถใหม่ๆอีกหลายอย่างอย่างต่อเนื่องเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิวได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone 7 Plus มากน้อยแค่ไหน ควรจะไปต่อหรือรอดี เราไปชมผลการทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.5 Beta 2 ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงนิดนึง แต่ความเร็ว Multi Core ลดลงพอประมาณเลยครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วก็ลดลงนิดนึงเช่นเดียวกันครับ ตัวเลขความเร็วโดยรวมใน Beta 2 นี้ลดลง ความเร็วลดลงแบบนี้ผลการทดสอบแบตเตอรี่จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 14.5 Beta 2 บน iPhone 7 Plus ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่าใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเฉยเลยครับ โดยใช้ไปถึง 9% หรือ 91% ในขณะที่เบต้าแรกใช้ไป 5% หรือ 95% และ iOS 14.4 ตัวเต็มใช้ไป 4% หรือ 96% เวอร์ชันเบต้านี้ยังคงต้องลุ้นกันต่อไปครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.5 Beta 2 บน iPhone 7 Plus นี้ ความเร็วไม่เพียงจะลดลง แต่ยังใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องด้วยครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ ถ้าอยากทดสอบฟีเจอร์ใหม่ๆ ก็อัปเดตกันได้นะครับ น่าใช้กว่าเดิมมากทีเดียว แต่ถ้าเป็นห่วงเรื่องแบตเตอรี่ จะรอดูในเบต้า 3 อีกทีก็ยังทันครับ มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ